สอนน้ำโผล่ไม่ได้มาไกลอะ
มาเบิงค่ะหน้าตาแล้วก็มาซิมเบิงค่ะคุณหมอ
ก็คือแกง
แม่ลูกอ่อน
หน่อไม้ แกงแม่ลูกอ่อน แกงหน่อไม้สูตรซอ ป้าด
กำลังปี
เพิ่นทุบพร้อม เพิ่นทุบพร้อม ทุบทุบแล้วก็นี่เหนียวตึงๆเลย
เออมันกินแล้วมันบอก
ต่อไปก็คือใส่ นี่ช็อตเด็ดเลยก็คือ ผักกระแยง
มาลูกไหม
หอมผักกระแยง
ชิมเบิงที่ค่ะ
มันหอนอยู่
ชิมเลยค่ะ ชิมน้ำก็ได้ ตักชิม กลัวว่ามันเค็มมาก เป็นตะเสบปะแม่ เป็นน้ำคนแก่เลยค่ะ
ป้าดสุดยอด
ไม่ไหว พี่ภูมินอนหรือยัง
แกงหน่อไม้
กินน้ำไหมลูก กินน้ำยัง
อืม
โอ้ไม่ไม่เอา
อร่อยค่ะ เอาบริกล่องข่อยคือเป็นมั่ว
มันถือข้าวหอนค่ะอายหอน มาที่เกลือ
ๆน้ำปลาล่ะ นิดหน่อยป่ะ
น้ำปลากับปลาร้าก็มีแล้วมันก็นัวอยู่แล้ว
อืม อูมามิเราบ่ใส่หลายแล้วว่ะอยู่เฮือนเราเราบ่เน้น
เน้น
ใช่
ร้ายทุกคน
มาครับหลาน
มันไม่รู้มัน
มันก็ทำมาจากมันสำปะหลังไม่ใช่เหรอใช่ไหมคะคุณหมอ
ใช่
กินเยอะดีไหมคะ
บ่แล้ว
บอกกระดูกขุ่นเลย
มันก็สิ โซเดียมนะ
ร่างกายจากสมมติว่าถ้ารับโซเดียมมากเกินไป มันก็จะทำงานหนักทุกอย่างไปเลย
เออนั่นเห็นบ่เห็นบ่สอดเราก็เลยสุขภาพดี
อย่าบอกทำงานขึ้นพงขึ้นฟ้า
คนเห็นดี
เฮ็ดเวียกเนาะ
เวียกตาแดดด้วยค่ะ เก็บขี้ยงขี้อย่างยังกับลูกค้า หน่อ หน่อเก่งหน่อยัง
เก่งไม่หน่อยกินมากเหรอ เรื่องหน่อย ไอ
อืม
นี่คนไทยเนาะบ่กินเลย
ไอ
ซิมผู้ละถ้วยผู้ละถ้วยดิ
นี่เนาะบ่ตากินน้ำกัน
ป้าเขาต้มเลย เอ้าจิตากินกันเห็นหยัง
บ้านเขาตก
สวยมันกินแล้วก็ล้างไปล้างมัน
เออนี่แหละไผละล่างไผล่างมันเฮาดิซิมได้เนี่ย
อืมหวานกันนะหน่อไม้
ว่านมังอื้อได้
เขาจีนไม่น่าจะทำ
รับบ่รับบ่นี่
บ่ นี่มันหลับมันหลับหยางมันโทษกระตือนแหม
ถ้าบ่เหยียบมันก็จะหนีขนาดเลยจะแอลเอานมไหมลูก กินนมไหม เออกินนมไหมลูก คุณหมอมาแล้วไงคะนี่
ใช่คุณหมอมาแล้วไง เมื่อกี้ไป
คุณแม่หมอจะมาอีกไหมคะ
เมื่อกี้ไปในหมู่บ้านเฉย
คุณหมอไปถ่ายคลิปเฉยๆ
ๆน้องพลอย
เห็นไหมคุณหมอกำลังกินแกงหน่อไม้เลย
น้องพลอยแม่น้องพลอยทำอร่อยมากเลย อืม
คุณหมอกินแกงหน่อไม้ เอาน้ำไหมลูกน้ำนิดนึง
ที่เราว่าสิเจ็ดสิบเลย
แม่
เป็นหยัง
หกสิบแปดเพราะว่าเกิดแล้ว
อ๋อ
สี่กรกฎาคม
เนี่ยวันดี
วันดี
บ้านเราเจ็ดเราหกหกสิบแปดหรือเจ็ดสิบ
แม่
เจ็ดสิบ
เราเหตุเด้หนาตาเรา
เราเมืองเขาแกงแบบไหนนะ แกงแบบ
ที่ในเมืองแกงแบบน้ำน้ำเจงเลง
น้ำเจงเลง แต่เราน้ำอเจาะ
แต่เราน้ำอ้วตัวค่ะ
วันตัว
อูตัวก็มา
อ้วตัวคือเหนียวแบบ
เหนียวอ๋อโอเคเหมือนเหมือนราดหน้า
ใช่ค่ะอ้วตัวเหนียว
เออ
จะกินอะไรลูกเดี๋ยวแม่เอาให้
น้องพลอยจะกินอะไรคะ
แค่ไหนลูกดู
กินพุละถ้วยพุละถ้วยพุละถ้วย
โอ้ยลิปสติกแบบยังแดงอยู่เลยลูก แม่ก็หอนขนาดจะอาบน้ำ
เมนูอีกอันหนึ่ง จะเป็น
แม่มันแสบ
หมู
เอาไป
หมูย่าง
ชิมเลยค่ะคุณหมอ
อืม
อร่อย
อร่อย
เออบอกเขาขึ้นมาเอามาเลยเด้อลาหมูค่ะนะ
ลาบหมูลาบหมูจะน่ากิน
เอออยู่ที่สักอาทิตย์หนึ่งคงวิ่งกลับบ้าน
อันนี้ก็ยังเหลือ
น้ำหนักขึ้นแน่นอนตั้งแต่
เดินเหนื่อย
โอ้ยนั่งนั่งนั่ง
กินไข่ไหมลูก กินไข่ไหมโอเค
ไข่ข้าวลูกไข่ข้าว
ไข่ข้าว
มาก็ดี อันนี้ปอกเดี๋ยวปอกเสร็จจานค่ะลูก
หนูหิวข้าวเหรอคะ
แป๊บนึงไอ้จ้าแป๊บนึง
เออเออหลับหลับก็พัก รอแป๊บ
เอาไข่เหรอคะ
ปลาลาบเข้า
เอาข้าวโอ้ยลูกเจ้าหิวเข่าวสอ
กินได้ตลอดอ่ะ
กินข้าว หนูจะเอาข้าว
อันนี้ไง ป้าเอาหมูมาให้
ว่าที่ห้อง
อือหื
เขาเขาไหลลงมาบ่
ใช้สบู่
อ
เขาค่ะ
ได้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 เออ
เออนี่แล้วผู้ดีเดี๋ยวเอา
บ่มีเนาะเออใส่
เออพักกับหลับเดือแต่เออ
หนูไม่เอาหมูเอาแต่ข้าว
ไม่เป็นไรให้แม่กิน
แกงน้ำไม้ก็ได้เลย
อ๋อนางจะกินแต่ข้าว
เดี๋ยวพักกับหลับ
จำได้ลูก
เข้าไปละติ๊บหนึ่งเดือเพื่อเลย
ไอ้ลุงบ่กินผักกะแยง
ไปได้อีกพันกิโลคนตัว
ผักกระแยงมันหอมเด้
เขาสั่งสั่งบ่คนเหลืองอ่ะ
อืม
หอดกรุงเทพ
ไปอย่างงี้บ่เหลืองหลายกินได้เบิดใส่หยังก็สั่งบ่มาติหันตินี่
บัวข้อยกินได้เบิดแล้วบ่เคยตีหยังเฮ็ดให้กินพร้อม
อีหลี
เมนูต่อไปก็คือ ลาบหมู
ลูกไผ่ก็งามงาม งามมามาทุกคน
หมออยู่ข้าวหรือหมอ
มีร้าน ไปหาซื้อซื้อตัวเล็ก
ออยเอามาเองนะ
บักหน้าก็หอมหอม
อ๋อมันไม่น่าธรรมศาสตร์
แม่น
เราอยากเข้าแบบสบายสบาย
ฉีดยาแหละ
มะนาวแป้นแบบ
ไปโรงแรมพวกนี้
แต่มันยังไงแบบตามธรรมศาสตร์ในสวนอาหาร
อืม
หัวหินเลย
นี่ก็ไม่เนาะ
โรงแรมได้อยู่หัวหินน่ะ
ที่แบบผ่อน
เฮ็ดเกี่ยวกับหยังค่ะ
คอยไปคอยไปบ่อยได้หัวหิน
เกี่ยวกับ
คอยอยู่กิ่วฝืน
ผู้จัดการ ผู้จัดการฝ่ายเทคโนโลยีสารสนเทศ
อืม
แบบทุกแง่พี่น้อง
นี่แหละเป็นดูพวกเนี้ยพวกกล้องวงจรปิดพวกคอม
อ้าว
คุณหมออยู่ใช่ไหมคะ
อยู่ก็มา